เวลาหน้ามันสำปะหลังออกหน้าข้าวโพดออกหน้าข้าวออกแม่งก็ลักลอบเอามาจากกัมพูชาเข้ามาเขตประเทศไทย กักอย่าไปเห็นแก่สินบาทค่าสินบนกักไม่ให้เข้ามา มันจะได้ราคาสูงขึ้นเราจะได้ส่งออกได้คนเกเรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคบแล้วครับปิดด่านแม่นเลยนะครับ แต่ว่าแรงงานอย่าเพิ่งไปส่งกลับนะครับพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ย เขาจะเดือดร้อนถ้ายังเกเรกวนตีนอย่างนี้อีกก็ ต้องถึงกับขั้นส่งแรงงานต่างด้าวกลับไปผมก็มีความรู้น้อยนะครับ แต่รบกันเนี่ย ไม่ดีแล้วครับ ไม่ใช่เราอ่อนแอกว่าเราเหนือกว่าเขานะครับแต่คนเดือดร้อนคือ บ้านเรือนชาวบ้านที่ปลูกโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับกระสุนมันลอยมาได้สมเด็จฮุนเซนพูดอย่างนี้เนี่ยแย่แล้วเขาต้องฟังคำสั่งท่านเป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับไม่อยากจะไปตอแยด้วยนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปโวยวาย ฟ้องศาลโลกว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรังแกให้หามาฟอร์มเดิมอีกแล้วไม่น่าคบนะครับ